สวัสดีค่ะวันนี้จะมา ลากเส้นจำนวนนะคะ
ลากเส้นจำนวนเหรอคะ
ค่ะ
แล้วก็นับจำนวนตัวเลขใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ้าว ดินสอหล่น โอเคค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะเพื่อนๆไหนคุณพ่อขออ่านหน่อย
นะนะ นะนะ
นับจำนวนเบื้องต้น
เรา เพื่อนๆดูนะ
อ๋อ ทำได้เหรอคะ หมุนดินสอเหรอคะ เดี๋ยวดินสอหักนะคะ เปิดมาเลยค่ะ ฝึกฟังคำสั่งก่อนค่ะ ฝึกนับเลข1ถึง20กันนะจ๊ะ นับได้เลยค่ะ
1 2 3 4
จับสมุดไว้ด้วยค่ะ
5 6 7 8 9 10 10 11
ไหน
10
11คะ
นี่
ไหน11คะ
ค่ะ
อันนั้นเลข7ค่ะ
1 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
ออกเสียงชัดๆค่ะ16แล้วอะไรต่อ
16
ไหน 16อยู่ไหนคะ
16 16อะไรอ่ะ
ไหน16อยู่ไหนเมื่อกี้นับไป16อยู่ตรงนั้นแหละ นับต่อไปเลย 16 17
6 7 8
10ก่อน16อยู่ไหนคะ16
นี่
16นับต่อไปเลยค่ะ
7
17
8
18
9
19แล้วอะไรต่อคะ
20
20ใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวฟังก่อนอะไรคะ ลากเส้นเรียงลำดับ1ถึง20 เพื่อเดินทางไปหา
นี่ไงหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง
นกน้อยให้ได้นะจ๊ะ
ไปแบบไหน
1 2แล้วอะไรต่อ3 3ไปทางไหน3 3ไปเลย3แล้ว4 4 4 4ไปทางไหนดูก่อนยกดินสอขึ้นมาก่อน4ไปทางไหน4ยกดินสอขึ้นมาก่อนไม่เป็นไรค่ะ5 5อยู่ไหนคะ5อยู่ไหน
แล้ว ห้า
5 อยู่ไหนนะ5อยู่ไหนลากไปเลยถ้าเจอ5แล้ว5อยู่ไหนคะ
ห้า
ไหน5 อยู่ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ ไหน
ยกมือได้ลูกนารายกมือขึ้นก่อนยกมือขึ้นก่อนได้ค่ะเราจะมองไม่เห็น5อยู่ไหนคะ โอเคถ้าเห็นแล้ว5แล้วไปไหนต่อ6อ้าว6 6ค่ะดูดีๆ6อยู่ไหน
ไหนอ่ะกบ
เอายกมือขึ้นก่อนเราก็จะได้เห็นนี่ลูก ไหนคะ ไหน6อยู่ไหน6อยู่ไหน ไป10แล้วไม่ใช่แล้ว5ก็ต้องไป6ก่อน5ไป6ไปยังไงคะ ไหน5อยู่ไหนคะ5 5 6 อยู่ไหนคะ
แล้ว ก็ ไหนหก
6 6อยู่ไหนนะเลข6รู้จักไหมคะ6ต่อไปเลข7ค่ะเลข7อยู่ไหนคะ
ตาเป๋เลย
จาก 6 6แล้ว7อยู่ไหนคะ7 7 7อยู่ไหนคะ7 8อยู่ไหนคะ8อ้าว8อยู่ไหนคะ
นี่
นั่น15แล้วลูก8อยู่ไหนเลข8 8เลข9อยู่ไหนคะ9 10 10อยู่ไหน10เอ้านั้น14แล้ว10อยู่ไหนคะ
สี่
10อยู่ไหน10 10 11 11เลข1 2ตัว
สิบ
11อยู่ไหนคะ11อยู่ไหนคะ11จาก10ไป11ลูก ไหนเลข10อยู่ไหนคะ
ย้อนไปได้ไหม
ย้อนไป9ไอ้งก9แล้ว10ก่อน9แล้ว10 10
เก้า
9แล้วมาเลข10อยู่ไหนคะเลข10 1กับ0ไม่ย้อนกลับลูกเขาให้นับจำนวนจาก1ถึง20ไงลูกให้ลากเส้นไป9 10 10อยู่ไหนคะ
สิบ
10เราลากไปแล้วไงลูกจาก9ไป10เราก็ลากขึ้นไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ นี่ค่ะ10 10เลข1กับเลข0นะลูกอยู่ติดกัน
แล้วมันจะไปยังไงล่ะ
9ไป10ไงลูก
นี่
อันนั้น14ค่ะ
แล้วจะไปยังไงล่ะ
ก็ลากขึ้นไปเลยค่ะ9 10 9ก่อน9อยู่ไหนคะ นั่นแหละ9 10ขึ้นไปเลยค่ะ10 11ไปไหนคะ11 11เลข1 2ตัว11เลข1 2ตัว
ก็นี่ไง
ไหนเลข1 2ตัว
กำลังจะถึงแล้ว
เอ้าเราลากนี่ยัง11ยังนี่11 10 11 12 12อยู่ไหน12 12 13 13อยู่ไหน13คือเลข1กับเลข3ลูก13เลข1กับเลข3 13อยู่ไหนคะ อันนั้นคือเลข3อย่างเดียวเลข1กับเลข3อยู่ไหน นี่11ก็คือ1 2ตัว12ก็คือ1กับ2 13ก็คือ1กับ3ถูกต้องไหน13คะ ต่อไป14ก็1กับ4ค่ะ
1 กับ 4
14 14ลากไป1กับ4อยู่ไหนคะ1กับ4อยู่ไหนคะ จาก13ไปก็เป็น1กับ4ค่ะ
ไหนอ่ะ
เจอไหมคะ นี่หนึ่งไหนเลขหนึ่งกับเลขสี่ติดกัน
ไหนขี่อยู่นี่
ไม่ใช่อันนั้นเลขสองกับเลขศูนย์นี่13นี่14จาก13มา14เลย มา14มา15 15 15เลขหนึ่งกับเลขห้า เลขหนึ่งกับเลขห้าค่ะ
จะไปแล้ว
14แล้วก็15ลูก
ไปทางไหนแล้ว
15เลขหนึ่งกับเลขห้าค่ะนี่ค่ะ เลขหนึ่งกับเลขห้า15 16เลขหนึ่งกับเลขหกค่ะ16เลขหนึ่งกับเลขหก อยู่ไหนคะเลขหนึ่งกับเลขหก นี่เลขหนึ่งกับเลขหกตัวนี้ค่ะ15แล้วก็เลข16ค่ะ16 16ต่อไปเป็น17
16เป็น7
17 17เป็น18เลขหนึ่งกับเลขแปดอยู่ไหนคะ
เลขหนึ่งเลขแปด
18อยู่ไหนคะเลขหนึ่งกับเลขแปดอันนั้น13ลูก เลขหนึ่งกับเลขสามเป็น13
แปด แปด
17 17เป็น18 19อยู่ไหนคะเลขหนึ่งกับเลขเก้า
19
19แล้ว20อยู่ไหนคะ20 20ไปเจอนกน้อยหรือยังคะ
นกแล้ว
ไหนวงกลมไปที่นกน้อยเลย20แล้ว โอ้โห
ให้มันอยู่ในรัง
เจอแล้ว
ให้มันอยู่ในรัง
นาราก็นับเลขได้1ถึง 20นะครับ
ให้มันอยู่ในรังบุญ
แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเลข15เป็นยังไงเลข13เป็นยังไง แต่ว่าก็ให้เขาได้ลอง
เดี๋ยวนะ เพื่อนๆดูนะ
ฝึก
เดี๋ยวนะ
เอาทำอะไรคะนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่อง Rinnara ถ้าใครอยากดูช่อง Rinnara ก็ดูเลยนะคะมีหลายเรื่องด้วยนะคะถ้า NARA ค่ะ โรงเรียนพระมันดาค่ะ ช่อง คืออันนี้คือนาราค่ะอันนี้คือช่อง Rinnara ค่ะอยู่กับแม่เลี้ยงกับคุณพ่อค่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเราจะมาฝึกใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราค่อยๆฝึกไปเราก็จะทำได้ใช่ไหมคะ
อยากกดติดตามช่องนาราด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปไม่ไป